ตำรวจภูธรแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังคงกระจายกำลังไปตามสถานที่เสี่ยงในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะที่มักจะพบเป็นสถานที่ที่กลุ่มวัยรุ่นใช้เป็นแหล่งรวมตัวกันเพื่อป้องกันเหตุทะเลาะวิวาทสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในสังคมรวมไปถึงนักท่องเที่ยว ที่ผ่านมามีปัญหาการกระทบกระทั่งกันทั้งกลุ่มเด็กไทยและเด็กไทยใหญ่บ่อยๆครั้งนะคะ เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่พูดถึงแนวทางที่จะดูแลเด็กๆเพื่อไม่ให้เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมเอาไว้3แนวทางค่ะคือการประสานกับตำรวจและฝ่ายปกครองในการป้องกันปราบปรามและดำเนินการทางกฎหมายกับผู้กระทำผิดฟื้นฟูให้โอกาสกับเยาวชนที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเน้นระบบยุติธรรมดูปัญหากับข้อเท็จจริงโดยไม่เลือกปฏิบัติตามพรบคุ้มครองเด็กปี 2546 ให้โอกาสเยาวชนได้ปรับฟื้นฟูพฤติกรรมซึ่งผู้ปกครองก็จะต้องเข้ามามีบทบาทสำคัญในการดูแลด้วยค่ะ
สมมุติเกิดเหตุเกิดขึ้นนะครับ ผู้ปกครองจะต้องมีส่วนร่วมในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับ รวมทั้งเด็กที่เป็นนักเรียนนะครับ คุณครูนะครับสถาบันการศึกษานะครับ ก็จะต้องเข้ามาร่วมมือกันในเรื่องของการแก้ไขปัญหา ในเรื่องการแก้พฤติกรรมกับเด็กครับ
ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนภาคเหนือบอกว่า ปัญหาเด็กและเยาวชนในจังหวัดเชียงใหม่เกิดจากหน่วยงานยังขาดความเข้าใจในตัวเด็กค่ะรวมไปถึงไม่มีสถานที่หรือกิจกรรมให้เด็กๆได้มาแสดงออกความสามารถดังนั้นต้องมีกรรมการจากภาคส่วนต่างๆเข้ามาดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจังเพราะมองว่าการบังคับใช้กฎหมายเพียงอย่างเดียวแก้ปัญหานี้ไม่ได้ค่ะ
ข้อเสนอผมคือควรจะมีคณะทำงานด้านเด็กและเยาวชนในระดับจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อที่จะช่วยกันดูในเรื่องของการพัฒนาเยาวชนพลเมืองเพื่อเมืองในอนาคตของเรา แล้วก็ในส่วนของนโยบายถ้ามันจะมีการบังคับใช้กฎหมาย อย่างเช่นเชียงใหม่ก็เป็นเป้าหนึ่งที่เขาจะทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรเปิด 24 ชั่วโมง เปิดผับ 20 ชั่วโมงนำร่องอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าห่วง แล้วก็การที่จะคิดนโยบายต่างๆ ข้อเสนอของผมก็คือว่ามันควรจะต้องหยุดและถามเด็ก ถามคนทำงานด้านเด็ก และก็เปิดโอกาสให้ ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม ครอบครัวเข้ามีส่วนร่วมในการรับฟังแนวทางที่จะจัดการหรือการบังคับใช้กฎหมายต่างๆ ในประเทศไทยไม่ใช่เฉพาะจังหวัดเชียงใหม่
เรื่องหนึ่งน่าสนใจนะคะกับการดำเนินการของตำรวจในพื้นที่ ซึ่งทางพลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ อย่างภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ว่าตำรวจก็วางกำลังในเขตเมืองเชียงใหม่นะคะเพื่อที่จะป้องปรามไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นมา จัดชุดสืบออกสังเกตการติดตามการข่าว ประเด็นหนึ่งน่าสนใจค่ะ คือการเก็บข้อมูลประวัติของกลุ่มวัยรุ่น รวมไปถึงผู้ปกครอง เพื่อให้ง่ายต่อการติดตามตัวมาสอบสวนหากมีเหตุเกิดขึ้น มองว่าเป็นการบังคับใช้กฎหมายให้ครอบคลุมทั้งตัวผู้กระทำความผิดและผู้ปกครองที่มีความรับผิดชอบตามกฎหมายด้วยค่ะ